เอาล่ะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT Gamer กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Thorne ให้เพื่อนๆดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Thorne ของผมเองนะ
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
ก็กดมาใน rank ประมาณ สามสิบ กว่าดาวด้วยนะครับ ก็มารับชมกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้ จะตึงไหมนะ ช่วงต้นเกมนะครับผมก็จะอ่ายัดเป็นทางด้านกระสุนแบบฟ้าสองม่วงหนึ่งนะครับ ในการเคลียร์ wave นะครับ หรือฟ้าสามก็ได้นะ ผมจะมี trick ในการสลับกระสุนของผมเองนะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่าผมจะทำยังไงกันบ้างนะ มันแล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับ ยิงไปจังหวะนี้ ช่วงต้นเกมผมก็จะสลับแบบว่าถ้าแบบเดิน gank ก็จะแบบม่วงสองเหลืองหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติยืนเลนเนี่ยเคลียร์ creep เนี่ยก็จะเป็นฟ้าสามหรือฟ้าสองม่วงหนึ่งก็ได้นะ ถ้าศัตรูเยอะๆแนะนำให้ใช้ฟ้าสามนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage นะครับทุกคน ยิ่งศัตรูเยอะยิ่งเพิ่ม damage นะครับกระสุนสีฟ้านะ เท่าที่ทุกคนรู้กันนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนครับ ช่วงต้นเกมไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับ Thorne นะ เพราะว่า Thorne เนี่ยมันเป็นตัวค่อนข้างที่จะ late game นะครับ เกมนี้ก็หยิบมาชนกับยอนด้วยนะ ตัว late ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ยอนเนี่ยเขาจะมี damage ต้นเกมมากกว่า Thorne นะครับ ก็ Thorne ก็ต้องให้โรมมิ่งประคองไปนะครับ ช่วงต้นเกม ฟาร์มไปครับ โอ้โห โดนปิดจังหวะนี้แย่แล้ว flicker สวย โอ้โห โดนดึง แลกไปนะครับ กดเกิดไปเลย แลกกับทูเลนนะเมื่อกี้ ได้ทูเลนมาหนึ่งนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นทางด้าน อ่าคิวเซนติเลยนะ เป็นดาบคีนะครับ แต่ผมจะไม่ออกอ่าพลังโจมตีนะครับ ผมจะขึ้นเป็นทางด้านถุงมือก่อนนะครับ ทุกคนสังเกตได้ในเกมนี้เลยนะครับ skill เปิด ulti ไปสวยได้แก๊กมาสวยๆนะครับช็อตนี้ อยากได้ยอนกระสุนฟ้า โอ้โห กระจายไม่โดนเขานะครับ ตี dark ได้ปะเนี่ย อยากได้ dark อะแต่ไม่ได้สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ตอนนี้ก็เดินทางมา เจ็ดร้อย sub แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มาติดตามกันณที่นี้ด้วยนะครับ ขอกลับก่อนนะครับช็อตนี้ เอาละครับก็มาเดินเกมกันต่อเลยนะ จังหวะนี้ยิงไปโอเค เดี๋ยวผมแบบพยายามแบบไปเติมเลนบนก่อนนะ พยายามอย่าให้เขาแบบมาดันป้อมเราได้นะครับ สี่นาทีก็จะ ทำการแบบป้อมก็จะไม่มีเกาะนะ หลังจากสี่นาทีไป ค่อนข้างที่จะเล่นเกมไวนะครับ แพทนี้นะ ยังไงเขาบุกมาเยอะมากเลย นี่ยิงไปสลับอันติยิงไป แกค่อนข้างที่จะเจ็บนะครับ จังหวะนี้ยัดฟ้าสามไปเลยนะ จะได้กระจายโดนศัตรูรอบๆนะครับ พยายามไล่เขาออกไปนะ ถึงเขาจะได้ดาร์ก แต่เราก็ยังไหวนะ มีฟ้า โอเค สวยไหลได้ ฟิกเกอร์ยิงสลับกระสุน โอ้โห ไม่ทัน สลับ โอ้โห ไม่ได้ แย่แล้วฟอร์เรนมา น่าจะแห้งครับช็อตนี้ โอเค ช็อตเมื่อกี้ก็ พลาดไปนะครับ ตายจริงๆนะ เพราะว่ากลับไม่ทันนะนะ ฟอร์เรนเขามาปิดนะครับ ลืมดูแบบด้วยนะ เพราะว่าเราแบบ fight แบบเรื่อยๆไง อ่า เลยแบบฟอเรนติโน่เขาเลยเดินมาปิดทันนะครับ จบ fight พอดีนะ ฟอร์เรนมาได้เราไปด้วยหนึ่งตัว โอ้ยสวย ยัดม่วงสามตอดไป แจ็คแกค่อนข้างเจ็บ อันติยัด เอ่อ พยายามยัด เอ่อ ม่วงสามนะครับ ในการยิงละลายแท้งนะครับ ผมแนะนำนะ ถ้าแท้งเขาอยู่คนเดียวเนี่ย ยัดม่วงสามหรือม่วงสองเหลืองหนึ่ง ในการแบบตอดเลือดเขาจะเป็นดีที่สุดนะครับ เขาจะได้แบบไม่มีเลือดในการมาเดินแก๊ง หรือว่ามาเดินเช็ค map เรานะ หรือบังคับให้เขากลับไปรีเลือดนั่นเองนะครับ ที่ทุกคนรู้กันนะ ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าแบบโรมมิ่งเขาเดินมาเช็คอย่างเงี้ย เดินมาเล่นตัวเดียวอย่างเงี้ย เราก็ใช้ skill แบบตอดไปเลยนะครับ แล้วก็ออกนะ ถ้าไม่งั้นเพื่อนเขาจะมาปิดทันนะครับ โอเค จังหวะนี้ผมก็ทำการเร่งฟาร์มนะครับ ในการแบบ มาเอา creep เล็กของป่าเรานั่นเองนะครับ เราก็จะมีเงินเล็กน้อยในการไปซื้อของ เพื่อจะมาแบบซื้อของมี damage เพื่อเพิ่ม damage ให้ทีมนะครับ จะได้แบบเติม damage ให้ทีม fight พอๆนะครับ ก็พยายามแบบเร่งฟาร์มแบบนี้เรื่อยๆนะ สำหรับการเล่น carry นะครับ แต่พยายามอย่าเอา buff ของป่าเรานะ แกเขา hook ว่าถ้า hook โดนเมื่อกี้คือไม่น่ารอดครับ เนี่ยผมก็จะวนกลับมาฟาร์มเรื่อยๆนะ ทั้ง creep เลนทั้งเอ่อ creep ป่านะครับ มันก็จะได้แบบตังค่อนข้างที่จะเยอะกว่า ปกตินะครับ ฟ้ายัด โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โห ตาย กดนาฬิกาไปเลยไม่น่าเลย นึกว่าจะแบบมันน่าจะฟ้าสามยิงโดนมังกรนะครับ แต่มันยิงติดคนนะเมื่อกี้ เดี๋ยวจังหวะนี้ยังไงยื้อไว้เพื่อน skill สอง flicker ยิง โอ้โห ไม่แตก โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็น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  โอ้โห ไม่น่า flicker เลย เราเล่นใจเกินไงครับ นึกว่าฟ้าสามจะ damage แรงนะ แต่มันก็ไม่แรงอย่างที่เราคิดนะครับ กลับมาเร่งฟาร์มกันต่อนะครับ เดี๋ยวขอเก็บ creep เอ่อเลน creep ป่าแล้วกันนะ น่าจะได้ Dark Slayer แล้วเนี่ย แต่ช็อตนี้แก๊กเขากำลังเดินมานะครับ อันตรายมาก โอ้โห ยังไง โอ้โห โดนดึง no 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 โอ้โห ตาย ตอนนี้คือเริ่มตายบ่อยแล้วนะ อย่าให้งุนหงิดเนาะ ulti ยัดไปไม่โดน เราต้องรอ late จริงๆนะครับ ก็ไม่งั้นไม่ไหวนะ เราพยายามแบบหาฟาร์มดีกว่านะครับ จังหวะนี้โอเค สวย เทนเก็บงานไปได้นะครับ ulti เทนค่อนข้างที่จะแรงนะ เพราะว่ามันเป็น true damage ด้วยนะครับ ก็เป็นแท้งที่ ถือว่าติด meta เลยทีเดียว แผ่นนี้ เทนก็ถือว่ามาแรงนะครับ ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ ทั้งแบบ skill รีเลือดนู่นนี่นั่นเยอะแยะ แล้วก็ skill ผลัก skill ซี ซี สารพัดประโยชน์นะครับสำหรับเทน patch นี้นะ โอเค ก็มาเดินเกมกันต่อเลยครับ แต่ต้องไปเติมไฟเลนล่างก่อนนะตอนนี้ ยังไงนี่เหลืองสองค่อยสลับกลับนะครับ เนี่ยทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เทคนิคนะ หรือว่าเราจะยัดเหลืองสามแล้วก็ยิงหนึ่งนัดแล้วก็สลับเป็นม่วงสองก็ได้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคในการที่แบบว่าจับศัตรูได้นานที่สุดนะครับ ยิงไปโอเคสวยงาม ผมแนะนำนะครับใน teamfight นะที่แบบเจอพวกหนาๆเยอะๆเนี่ย ใช้ฟ้าสองม่วงหนึ่งนะครับในการยิงนะ มันจะมี damage เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าฟ้าเนี่ยมันก็จะเพิ่ม damage ถ้าศัตรูยิ่งอยู่เยอะก็จะยิ่งเพิ่ม damage นะครับ แต่ยังไงจังหวะนี้ฟลอเรนติโนยัดเหลือง ยิงไป วิ่ง รับหน่อยเพื่อน oh no โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊จุ๊มาดิ มาดิ จุ๊ซ้ายขวาหน้าหลัง นี่สวน สวยเพื่อน ยิง ยิง เอาหน่อย ยิงสไลด์หันหลัง สวย ฟอร์เรนก็โดนเราเก็บ kill ไปอะครับ ก็ก็ก็ไม่ได้กินหรอกครับ <laughs> โอ้โห ฟอร์เรนถึงกับ เฮ้อเลยนะ นี่แหละครับ เอวมันดี เอวมันดี ยิงไป ฟาร์มไปนะครับ ulti ยัดกดดันไปหนึ่งที แต่ยิงแกงไม่เข้าหรอก กดไปงั้นแหละครับ กดเคลียร์ creep นะ เดี๋ยวเจอกันตูเลน เราเอา wave ก่อนนะครับ ผมกลัวตูเลนแบบยิงอัน ulti มานะ เดี๋ยวเราเลื่อนหายหมดนะครับ นี่ นี่เหลืองสามสลับกลับนะครับ เนี่ยทำแบบนี้ก็ได้นะครับ มันเป็นเทคนิคในการจับตัวที่เดินหลงนะครับ หรือว่าเป็นเทคนิคที่เอาไว้ดักก็ได้นะ เหลืองสามนะครับ ถ้าแบบใครเดินผ่านมาแบบแหลมมาอย่างเงี้ย เหลืองสามยิงไปหนึ่งนัด แล้วก็สลับกลับนะครับ แล้วก็รีบฆ่านะ ก็จะเป็นเทคนิคประมาณนี้นะครับทุกคน ทุกคนลองไปใช้ดูนะครับ ถ้าใครสลับกระสุนมือไวๆนะ แนะนำว่ามือไวๆนะครับ ย้ำเลย มือไว มือไวเนี่ยจะโหดมากเลยครับ เล่น Thorne เนี่ย โอเค ได้ฟ้ามา จังหวะนี้สวย อุ้ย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  ย้อนดูโคตรแรง flicker โอ้โห เขา ulti ดัก ตาย โอ้โห ฟอร์เรนไม่รู้ดักทันได้ไงนะ เมื่อกี้คือตายไปเลยนะครับ ยังไง ยังไง ยอนเขาก็ตายด้วยนะ ก็ลงคลิปทุกวันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ใครจะผ่านกดแล้วนะ ก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับ นี่เนี่ย ยังไง เจอสลับกระสุนแบบดิจิตอล เห็นป้าผมยิงเหลืองสามไปนะครับ มันจะสตันประมาณหนึ่งวิกว่าเลยนะ แล้วก็ผมก็จะแบบทำการสลับเป็นม่วงกลับนะครับ เนี่ยเห็นปะเห็นปะเทคนิคเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับทุกคน มันจะ cancel เอ่อ มันจะสตันศัตรูได้นานนะครับ มันจะเป็นจังหวะของ Thorne ในการเล่นยิงฟรีนะครับ ถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมแนะนำให้ยัดแบบ ส้มสามแล้วก็ค่อยสลับนะครับ เป็นการจับตัวนะครับ นี่ยิงไปจับเห็นไหมมันจะหยุดชะงักระยะหนึ่งนะครับ หนึ่งวิก็คุ้มครับ กระสุนสีส้มนะ ให้กาลียิงเช็คมาครับ แต่จังหวะนี้ย้อนอยากโดนส้มสามป่ะเพื่อน อยากยิงเขาอยู่นะ สไลด์ไปหนึ่งที โอ้โห เราต้องวิ่งเลย เรา damage ไม่พอครับ สู้ไม่ได้ ถ้าเรายืนค้ำอยู่แบบนั้นตายแน่นอน อย่าให้ Thorne ตาย แบก แบกทีมจะจัดตอนนี้เราเป็นตัว damage หลักของทีมแล้วนะครับ เราต้องยืนพยายามแบบ save ให้ที่สุดนะ คือ Thorne ผม ผมก็เล่นขี้กลัวอยู่นะครับ ยัดไป ยิง ยิงสลับกลับก็ได้นะครับ สวย ได้แก๊กมาด้วย เดี๋ยวลงมาเอามังกรใหญ่ต่อกันเลยครับ ยิง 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 Thorne ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเลยนะ ที่ค่อนข้างที่จะแรงครับ ถ้าลองลงมาจากยอนเนี่ย ก็ Thorne นี่แหละครับทุกคน แต่มันก็จะ damage แตกต่างกันนะ ยอนเนี่ยก็จะรูดแรงนะครับ แต่ Thorne เนี่ยมันจะ มีจังหวะในการที่แบบ เพิ่ม damage ของมันนะครับ ยิ่งศัตรูเยอะ ถ้ายัดฟ้าสามเนี่ย damage ก็จะ over พอๆกับยอนเลยครับ แต่มันต้องมีเงื่อนไขในการใช้นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ยอนมันยืนยืนรูดดื้อๆเลยนะครับ จังหวะนี้โอ้ย อยากยิงจริงๆ ส้มสามเนี่ย ถ้าจับตัวได้บอกเลยมีเสียวครับ มีตัวสั่นนะบอกเลยถ้าจับตัวได้นะสักตัวนะครับตัวบางๆเนี่ย ส้มสามเนี่ยผมยัดไว้รอเลยนะ อันตีกดดันไปมีตัวหลังแวบๆมีตัวโผล่หลังแวบๆส้มสามยิงไปสลับกับเนี่ยอย่างนี้นะครับ แน่ สลับแบบเท่ๆ โอ้ยตาย เพื่อนตายแล้ว ได้ปากาลีกาลีก็ค่อนข้างเก่งนะนะตัวนี้ อันตีถือว่ากดดันฝ่ายศัตรูได้ดีเลยทีเดียว เกือบโดนดึงเกือบแห้ง ยิงโอ้ยโอ้ยยอนมันแรงเกินใน late game เนี่ยเรายืนไม่ไหวจริงๆนะครับ โดนลูดสองทีก็หายแล้วนะ เราพยายามอย่าไปใกล้มันนะครับน่ากลัวเหลือเกิน มาส้มยิงสลับโอ้โหไม่ตาย ถ้าส้มสามเมื่อกี้น่าจะตายนะครับเมื่อกี้มันส้มสองไงทุกคน เดี๋ยวผมรอของก่อนนะ ฟาร์มเอาของก่อนนะครับ รีบเร่งเลย ก๊อตก็จะเกิดแล้วน่าจะให้เพื่อนแบบเรียกมารวมก๊อตเลยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัว flicker มาเลยเหรอยิงยิงเจ็บเจ็บ น่ากลัวเหลือเกิน เกมนี้ก็ถือว่าเดินเกมมาค่อนข้างดีนะสกอร์ก็พอใช้ได้เลยเกมนี้ เจ็ดห้าสิบนะครับต้องรีบตีแล้วเทนโซนให้อยู่นะเขาน่าจะเข้ามาแบบลัดคองไม่ได้นะครับอ้าว แต่จังหวะนี้มีประเด็น ดาร์กก็ไม่ตีเอาคนก่อน ไหวป่ะเพื่อน อยากช่วยน้องฟอร์เรนมายิงยิงยิงเดี๋ยวโยกโยกโยกโอ้ยโอ้ยโอ้โนย้อนมันรุนแรงเกินโอ้ตาย ตัดมาช็อตหลังจากนั้นเลยนะครับหลังจากนั้นก็มาเอา Dark Slayer ต่อเลยนะ นี่ยิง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  damage ค่อนข้างแรงครับรีบตีก่อนก่อนลิเลียจะมาถ้าลิเลีย poke โดนสองตัวเนี่ยแล้วมันขวดเนี่ยอาจจะตายทั้งทีมก็ได้นะครับ มัน damage over ไหม มันน่ากลัวนะครับทุกคน รีบตีรีบตีเร็ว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  ฟาร์มไปฟาร์มไป สกอร์ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เกมนี้ผมก็ขึ้นเป็นทางยูเรียแบนด้วยนะเอามากันตัว mage นะครับเพราะว่าเจอ mage สองตัวแล้วนะเกมนี้ ด้วยความที่เสียก่อเกิดไปด้วยนะครับ ก็ออกดาบแดงไปเลยแล้วกันเกมนี้ ดากำลังขึ้นแล้ว รอรอจังหวะนะครับ ถ้าเขาวิ่งมากัน Dark เขาก็จะโดน damage นะครับพยายามกัน Dark ไว้นะ Dark เนี่ยเป็นตัวขึ้นบ้านชั้นดีนะเนี่ย ยิงฟ้าไปยิงฟ้าเจ็บเห็นป่ะทุกคนถ้าศัตรูยิ่งเยอะยิ่งยิงแรงนะ ฟ้าเนี่ยอยู่ล้อมกันอย่างเงี้ยตายทั้งตายทั้งตี้บอกเลยมา flicker ยิงยิงโอ้โหหมด ฝากความหวังไว้ที่พวกนายสามคนแล้วรีบตีบ้านเดี๋ยวเพื่อน <laughs> Dark ขวดบ้าน ได้ triple kill ด้วยครับสิบเอ็ด kill ตึงๆอ๋ออ๋อ Dark bug ดาร์กบักไม่ตีบ้าน ตีตีตี ก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับเกมนี้ ก็แง่แหละต้องเป็นผมแน่นอน ไม่รู้จะได้จริงไหมนะครับ ก็มาดูกันนะ โอ้โห ไม่ได้ด้วย ได้ที่สามนะครับ จะได้ triple kill นะ เอ็ม วี พี สำหรับเกมนี้ก็ยกให้กาลีไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT Gamer ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน